เป็นลังคลายดังพลาแบกซ้อนเดินตาม ที่เมียหายมาพบพี่เพเป็นเอกโหราทศกัณฐ์ละขับมาก็เลยมานั่งร้องไห้ก็มีทั้งดอกทั้งดวงนะเป็นพวงสวายนะประดับเขาไว้เนี่ยแต่คบคลาน
ชั้นที่ห้าละแลดูพอเหมาะเป็นสีเฉพาะดุจดังบนสวรรค์นี้ทั้งดอกไม้ ก็รายอย่างจะแกะเป็นร่างนาลาหูอมจันทร์
และดูเมฆหมอกกำลังจะมืดพระจันทร์ก็ยึดในลาหัวก็ย่ำและดูท้องฟ้าก็เมื่อเวลาจวนคำวงเดือนประเดี๋ยวก็ดำดำเป็นสีแดงและดูลวดลายนักกระต่ายชมจันทร์และก็ฝีมือของท่านที่ควรนำมาท่านแรงสวยรำงามดีนี่บายที่จัดแจงแล้วก็แม่ช่างตบช่างแต่งแต่งเสียพอตาละพอหมดชั้นห้านะก็ขึ้นนะชั้นหกและจะขอหยิบยกขึ้นมาบรรยายละยิงชั้นที่เจ็ดนะสำเร็จงามดีฝีมือไปสีงสะอาดตาและดูเคยเคยจะตายชมจันและก็ฝีมือของท่านนี่ก็คนนำมาท่านแรงสวยรำงามดีนี่บายสีจัดแจงก็นี่ช่างตบช่างแต่งแต่งจนพอตา ท่านใดอยู่ข้างนอกนะครับเรียนเชิญ นะครับเข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือกันนะจ๊ะ อ้าวลำวงกันต่อเลยจ้าสนุกสนานกันนะจ๊ะแม่ฝันเลี่ยมทอง สายันตะวันชายโซ่แม่ฟันเลี่ยมทองมาร้องลำแค่ จากถิ่นละหากินไก่แดง จากถิ่นละหากินไก่แดงแม่ยุงรำแพนรำแค้นสวยดี ลำแค้น
รำแค้นสวยดี
บุญพี่นี่มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยทิ้งคนป่านี้ ฟันทองมาลองเงียหา แก้วจาให้มาลืมพี่ จากไป ไม่เห็นนารี จากไป
จากไป ไม่เห็นนาร
ไม่เห็นนารี
ี
มาทำในพี่เฝ้าคอยทุกวัน ราวระบมหัวใจจะขาดรอน
ร้าวร้าวระบมหัวใจจะขาดร้อน
สวนหลุมเป็นหลุมย่อนใจ ไปเที่ยวกันไหมแม่คนตาอ่อนเชิญแม่ควันอ่อนมาไป กับพี่อธิจารีไม่ทำให้พี่ระเมอส่วนเธอจะรักพี่ไหม
เอาและส่วนเธอจะรักพี่ไหม ไม่เรารักไม่ฟันเรียมทอง
รักรักไม่เราไม่ฟันเหลี่ยมทอง จ้า เดี๋ยวเชิญนะครับท่านใดที่อยู่ด้านนอก สวนหลุมเป็นหลุมย่อนใจ ไปเที่ยวกันใหม่แม่คนตาอ่อนเชิญแม่ควันอ่อนมาไปกับพี่อนิจจานรีไม่ทำให้พี่ระเมอ ส่วนเธอจะรักพี่ไหมรักไหมจ๊ะรัก
และส่วนเธอจะรักพี่ไหม
รักไม่เราไม่ฟันเหลี่ยมทอง
รักรักไม่เล่ารักไม่ฟันเรียมทอง
ยาวไปจ้าเจ้าชู้บ้านไกลต่อเลยเร็ว พี่มาพบนงยาว เกี่ยวข้าวดูข้างหน้าพี่ขอถามแก้วตา น้องจ่าจะชื่อใดช่วยเกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนละเกียดมาพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลฝากใจจับจอง พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุงไม่เยี่ยมทุ่งรวงทองพอของเจ้ายืนมองพี่ต้องเดินเอียงอายเหลือบชะไม้มองมือเดินเตอกับชนควายตกขนาวตาลายอายแสนอายก็ฟื้นทอน ขอบพระคุณพี่สมเกียรตินะครับผู้ติดต่อขอบพระคุณนะคุณพี่พิษณุขอบพระคุณท่านเจ้าภาพและทุกท่านที่มอบฉันทานุมัติให้ผมธีรเดชธนวัฒน์สะเพชรเป็นผู้ประกอบพิธีในวันนี้ วันนี้หมดเวลาแล้วจะได้มอบหน้าที่ให้กับวงดนตรีนะครับรถแห่ด้านนอกได้สนุกสนานกันต่อท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกข้อมือก็เรียนเชิญด้านในนะครับขอให้โชคดีขอให้เป็นเศรษฐีตลอดไปขอให้พี่เกียรติรวยๆขอให้พี่พิษณุรวยๆท่านเจ้าภาพคุณแม่เจ้านาครวยๆทุกคนครับ หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จำต้อง ลดเวลาลง
บ๊ายบายบ๊ายบา
หมดเวลาจำละต้องลาน้องพี่
ย
โอกาสหน้าจะมี เดี๋ยวมีโอกาสพบกัน
ลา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  ลาลาลา ลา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 
ร่ำรวยเป็นเศรษฐีโชคดีตลอดไปครับสวัสดีครับ
มีงานครั้งหนึ่งคราใดอย่าลืมนึกถึงพวกเราทีมงานท่านอาจารย์ธีรเดชสาเพชรสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
พระเจ้ารอยถาด ทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทตันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตตันตุสัทธายสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาพิลตาหุตุขจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสัพพะโส บ่ายสีข้าพเจ้าขอรับไว้บูชาผลไม้นี้หนาขอรับไว้รับประทานให้เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด